รายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
หลากหลายสาระน่ารู้
ดูดวงฟรี โหราศาสตร์โลกทิพย์ ธรรมะปฏิบัติ
ธุรกิจการค้าถ่ายทอดจากประสบการณ์ ยี่สิบ ปี
วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เรื่องราวฮอตฮิตในกระแส
รู้ลึกรู้จริงครบเรื่องครบรส ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ที่นี่ที่เดียว
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ที่นี่ที่เดียว รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงธรรมะธรรมนิมิตครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาตอบคำถามจาก ทางบ้านนะครับ เรียกว่าถามกันเข้ามาเยอะเลย ซึ่งก็ผมมองว่าก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อไปนี้ใครที่ได้ดูคลิปธรรมะธรรมนิมิตนะครับ หรือดูคลิปในไลฟ์สดอะไรต่างๆ ท่านสนใจอยากจะถามอะไร ท่านก็พิมพ์คำถามไว้ใต้คลิปอย่างนี้ ผมก็จะมาตอบให้นะครับ แล้วก็จะได้เป็นวิทยาทานให้ผู้คนด้วยนะครับ เอาคำถามมีอะไรบ้างครับแบงค์
ครับ ครับคำรับ
ค่ะ
อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ คำถามแรกครับอาจารย์ เป็นคำถามเกี่ยวกับธรรมะธรรมนิมิตเนี่ยแหละครับ
อ่า
เป็นคำถามว่าทำไมต้องมีบทสวดที่หลากหลาย เลือกไม่ถูกเลย แล้วจำเป็นต้องสวดทุกบทไหมครับอาจารย์
บทสวดมนต์เนี่ยผมก็พูดไปเยอะนะ จริงๆแล้วในพุทธกาลเนี่ยเขาก็ไม่มีสวดมนต์กันนะ นะในพุทธกาลก็ไม่ได้มีสวดมนต์กัน
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยการสวดเนี่ยก็เป็นการระลึกถึง ครูบาอาจารย์ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า หรือ ชุดหลังๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ เกจิอาจารย์นะท่านก็ ให้บทสวดมนต์เพื่อ เพื่อฝึกกำลังจิตของเรานะอาจารย์เคยอธิบายในเรื่องของการสวดไปไปเยอะพอสมควรแล้วนะวันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมว่า เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะในเรื่องของบทสวดมนต์เนี่ยว่าแต่ละบทสวดเนี่ยนะครับ มันมีความหมายอย่างไร โดยที่บทสวดณปัจจุบันเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามหมวด นะหมวดแรกเขาเรียกว่าเป็นสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้านะถ้าเราอ่านคำแปลเนี่ยก็จะเข้าใจว่าโอ้นี่คือบทสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้านะว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีธรรมอันประเสริฐอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นบทสรรเสริญ ซึ่งการสวดถ้าเราสวดโดยไม่ได้น้อมจิตระลึกถึงสิ่งเหล่านั้นไปด้วยเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อันใดนะครับ ถ้าเราสวดโดยที่เราไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้า มีคุณูปการอย่างไร มีคุณอย่างไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับนี่คือหมวดหมวดที่หนึ่งนะเรียกว่าสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า หมวดที่สองเนี่ย เรียกว่าเป็นข้อสาธยายธรรม นะครับเป็นบทสวด สาธยายข้อธรรมต่างๆซึ่งเป็นการเรียงร้อยบทสวดเพื่อให้พระสงฆ์นะครับได้ฝึกได้ปฏิบัตินะครับเช่นอาการวัตตสูตรอย่างเงี้ยนะก็จะบรรยายสภาวธรรม แต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบนะครับญาณแต่ละแบบเป็นอย่างไรนะฌานแต่ละแบบเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นบทบทที่สาธยายข้อธรรมต่างๆนะครับแบบที่สามนะครับเรียกว่าเป็นมนต์คาถานะครับมนต์คาถาเนี่ยก็จะเป็นอักขระที่ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ทั้งหลายได้ผูกขึ้นมานะครับ เพื่อกำหนดพลังจิต นะอันนี้ย้ำอย่างนี้เลยนะกำหนดพลังจิตเลย การระลึกการระลึกถึงบทสวดแต่ละบทสวดไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เป็นการน้อมจิตไปเรื่อยๆเป็นเป็นลักษณะประโยคคำสั่งฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกว่าเอ๊ะไม่รู้จะสวดอันไหนนะไม่รู้จะสวดอันไหนเนี่ย ผมก็แนะนำอย่างนี้นะครับถ้า ต้องการให้เกิดผล ก็เน้นไปที่มนต์คาถา ส่วนสรรเสริญคุณเนี่ยก็เน้นแยกเป็นวันก็ได้วันพฤหัสนะ ก็ให้สวดเป็นสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า สรรเสริญครูบาอาจารย์ อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยก็ก็จะดีนะหรือสวดข้อสาธยายธรรมก็ได้นะส่วนมนต์คาถาเนี่ยก็เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนี้เลย นะจะได้ประโยชน์มากนะครับถ้าสวดมนต์คาถาเนี่ย จะเป็นการฝึกกำลังจิตหนึ่งคือฝึกกำลังจิต นะสองเนี่ย ความเข้มแข็ง ของจิตใจมันก็จะมากขึ้นเวลาอุทิศบุญเวลาต้องการให้สมปรารถนามันก็จะมีกำลังนะครับ คำถามต่อไปครับแบงค์
ครับวันนี้เป็นคำถามจากเมื่อกี้นะครับ คุณไอแซคถามว่าการสวดมนต์ทั้งหลายเกิดขึ้นภายในพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ ไอ้ภายหลังพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
ภายหลังภายหลังค่ะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
อ่ะคำถามที่สองครับอาจารย์ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราสวดมนต์ครับ เราจำเป็นต้องพนมมือไหมครับ แล้วไม่พนมมือได้ไหมครับอาจารย์
คือ ไม่จำเป็นต้องพนมมือก็ได้นะเนื่องจากว่า สมมุตินะสมมุติ ถ้าเราสวดสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าเนี่ย เราก็ควรพนมมือเนื่องจากว่าการพนมมือเปรียบเสมือนเป็นดอกบัว นะเราถวายดอกบัวแก่พระพุทธเจ้าแสดงความเคารพนะครับ ส่วนมนต์คาถาหรือข้อสาธยายธรรมเนี่ยจะเอามือวางหน้าขาก็ได้นะครับจะก็สวดไปอย่างเงี้ยนะได้หมดแล้วแต่นะครับการสวดมนต์มันอยู่ที่กำลังจิตอยู่แล้วฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจว่ามันเป็นการ นอบน้อมนะครับต่อพระรัตนตรัยอย่างเงี้ยท่านก็ทำก็ได้
ถ้าสมมุติว่าเวลาเราสวดมนต์ครับอาจารย์แต่ว่าบทสวดต่างๆเนี่ยมันมีความหมายของมันแต่เราไม่รู้ความหมายครับมันจะเกิดประโยชน์ไหมครับอาจารย์
มันก็ยังพอมีก็คือมีสมาธิ นะมีสมาธิแต่สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนที่เชื่อมต่อครูบาอาจารย์ได้บ่อยๆอยู่แล้วนะเวลาเราเริ่มสวดด้วยกำลังจิตของเราเนี่ยมันก็เชื่อมเลย
ครับ
นะเชื่อมต่อกันได้ทันทีมันก็ยังมีประโยชน์แหละนะเชื่อมต่อถึงแม้เรายังไม่รู้ความหมายนะนะมันก็ยังมี แต่จริงๆแล้วเรื่องเรื่องการสวดมนต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอ่ะให้ยึดว่าการสวดแล้วได้อะไรนะครับสวดแล้วได้สัจจวาจาสวดแล้วได้วิริยะอุตสาหะสวดแล้วได้อุเบกขาอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นทันทีอยู่แล้ว
ทีนี้ครับอาจารย์เวลาเวลาเราสวดไม่รู้ความหมายครับอาจารย์เราจำเป็นต้องไปหาความหมายของแต่ละบทนั้นไหมครับอาจารย์เช่นแบบพวกมนต์คาถาต่างๆครับ
ควร ควรควรควร
อืม
เพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดไง นะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพราะเมื่อกี้ถ้าถ้าบอกจะไม่เกิดประโยชน์เลยก็คงไม่ใช่ก็ได้สมาธิแน่ๆนะได้ประโยชน์ได้สมาธิแล้วก็ยังได้
อืม ค่ะ
วิริยะอุตสาหะได้อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ เหมือนที่อาจารย์เคยพูดว่าตอนนั้น
โอเค
สีเลนะสุคะติง ยันติง บางคนเนี่ยคือฟังจนแบบตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ไม่รู้ความหมายนะคะอาจารย์
อืม
นี่ก็จะเหมือนกันฉะนั้นพอเราไปรู้ความหมายเราก็จะรู้สึกว่า
เออก็ไม่รู้ไง
เออ
มันก็จะน้อมจิตได้
เออคำนี้ใช่ ๆ มันก็จะน้อมจิตได้ อะไรงี้นะคะ
อืมอืม
อ่า ข้อต่อไปเลยค่ะ
โอเคครับ ครับ อ่าปฏิบัติปฏิบัติมากนอนน้อยทำไมเราต้องนอนน้อยด้วยครับอาจารย์
คือก็เป็นความเพียรไง การนอนมากเนี่ยการนอนมากเนี่ยมันก็
อืม
ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะใช้ใช้ร่างกายไปกับการนอนไง พักผ่อน
ค่ะ
พักผ่อนมันก็ทำให้เกิดความเพลิน ทำให้ยึดติดกับความเพลินยึดติดกับความสบายพอเราไปยึดติดกับความเพลินยึดติดกับความสบายมันก็นำไปสู่ความอยากนำไปสู่กิเลสนำไปสู่ตัณหาอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเรานอนน้อยปั๊บนะกินน้อยนอนน้อยทำความเพียรให้มากนะอย่างเนี้ย มันทำให้เรา ไม่ติดกับความเพลินไม่ติดกับความอยากไม่ติดกับกิเลสมันก็จะทำให้การที่เราไปฝึกปฏิบัติเนี่ย จิตใจมันก็จะละวางได้มากขึ้นทำไมเวลาถือศีลแปดอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราต้องนอนพื้นเราไม่แต่งหน้าเราไม่ใช้เครื่องประทินผิวไม่ใช้เครื่องประดับ นั่นคือทำให้จิตใจเนี่ยมันห่างไกลจากความอยากความเพลินห่างไกลจากกิเลสตัณหาต่างๆนะครับฉะนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายใครที่อยากปฏิบัติชอบการปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับ ก็กินน้อยนอนน้อยทำความเพียรให้มากนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้พูดกันมาอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้เราห่างไกลจากความเพลินและกิเลสต่างๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมการนอนน้อยนี่คือควรนอนประมาณกี่ชั่วโมงอะครับอาจารย์
คือจริงๆผู้ฝึกปฏิบัติเนี่ย มีฝึกกันชนิดที่ว่าแบบไม่นอนเลยก็ได้
อืม
นะฝึกแบบเข้ากรรมฐานยี่สิบสี่ชั่วโมงก็มีฝึกอะไรต่างๆก็คือคือใน
อืม
ครับ
การฝึกเนี่ยนะครับ ถ้า ถ้ายึดตามหลักพระพุทธเจ้า นะ ก็คือจะให้นอนแค่หนึ่งยามนะประมาณสี่ชั่วโมง นะสี่ชั่วโมง นะ สี่ทุ่มถึงตีสอง หลังจากนั้นก็ปฏิบัติถึงเช้า อย่าง
อ๋อ
อันนี้พูด
เงี้ยนะครับ
ก็คือตื่นมาปฏิบัติต่อ
ถึงคนธรรมดาใช่ไหมคะ?
อันนี้สมมติสมมติถ้าเราแบงค์เขาถามว่านอนน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ใช่
ก็เอา
อืม
ใช่ครับ
สักสี่ชั่วโมงก็พอ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าถ้าเอาฝึกกันอย่างนี้นะก็เอาสี่ทุ่มถึงตีสองเป็นการนอน นะครับหลังจากนั้นก็ตื่นตีสองก็ปฏิบัติไปถึงเช้านะครับแล้วก็ทำภารกิจอะไรก็ว่าไป
ครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามให้เปลี่ยนคำว่าติดตามแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะจะให้กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆ อย่างมีไลฟ์สดแล้วก็ฤกษ์ดีๆแบบนี้นะคะ ถ้าท่านลืมกดนะคะ มันจะดีเลย์นะคะ แล้วก็ท่านจะมาดูอีกทีคือพิธีจบแล้วนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีสองเพจนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ธรรมะข้อปฏิบัติแล้วก็มนต์พิธีมนต์คาถาแล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
ใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะสามารถคุยกันถามเรื่องธรรมะถามอะไรได้ทุกเรื่องยกเว้นถามดวงนะถ้าท่านจะถามเรื่องดวงถามลัคนาติดต่อที่
ค่ะ
ไลน์ at opendao นะครับแล้วผมยังมีช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องธรรมะนะครับสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับก็จะพูดถึงธรรมะต่างๆโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆนะครับรวมไปถึงบทสวดมนต์เสียงสวดมนต์ใครสวดไม่เป็นสวดมนต์คาถาไม่เป็นท่านเปิดคลิปและสวดตามไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะดีมากฝากไปกดติดตามนะครับเปลี่ยนให้เป็นคำว่าติดตามแล้วแล้วกดกระดิ่งเอาไว้นะเวลามีคลิปดีๆปุ๊บท่านจะได้มารับชมก่อนเลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ